Rotten Potato
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับชาว Rotten Potato
รายการที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกตัดเกรดหนังดีซีรีส์ดังที่กำลังปังในขณะนี้
ครับผมโดยในวันนี้พวกเราก็จะพาทุกๆท่านมาพบกับซีรีส์ที่กำลังดังเป็นพลุแตกจนสามารถทำรายได้สูงมากถึง เก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามหมื่นสามสิบสอง ล้านบาทอย่างเรื่อง Squid Game ครับผม
ใช่ค่ะ และก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เนี่ยเพื่ออรรถรสขอแนะนำตัวละคร Squid Game เล่นลุ้นตายให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันหน่อยนะคะ เราไปรู้จักกันเลยค่ะ
ก็บอกเลยนะครับว่าพวกเราได้มีโอกาสดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากนะครับผมเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่มีเนื้อหาเข้มข้นชวนให้น่าติดตามรวมถึงมีสัญญาสอดแทรกอยู่มากมายเลยใช่ไหมครับคุณซีตรอง
ใช่แล้วค่ะคุณไบร์ทบอกเลยนะคะ พวกเราไม่มาวิเคราะห์กันธรรมดาแน่นอน เพราะเราจะมาวิเคราะห์สัญญาความเห็นแก่ตัวของตัวละครในแต่ละเกมในซีรีส์เรื่องนี้กันค่ะ
อ่า น่าสนใจมากใช่ไหมคะ ตอนเนี้ยพวกเราพร้อมแล้ว พวกคุณพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มวิเคราะห์กันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะและมากันที่เกมแรกของเรานะคะ นั่นก็คือเกม A E I O U หยุดซึ่งเกมนี้นะคะกติกาง่ายๆเลยค่ะ ก็คือผู้เข้าแข่งขันนะคะ จะเดินหน้าไป แล้วก็รอจนกว่าหุ่นยนต์สาวนะคะ หรือว่าฝ่ายค้นหาเนี่ยจะหันมา และฝ่ายเนี้ยจะเป็นคนพูดว่า A E I O U เมื่อตุ๊กตาสาวนะคะ หันมาแล้วพูดว่าหยุดทุกคนเนี่ยต้องห้ามขยับนะคะ เพราะว่าถ้าเราขยับหุ่นยนต์สาวเนี่ยจับความเคลื่อนไหวได้เนี่ยเราจะโดนปรับตกรอบทันที แต่ผู้เล่นทุกคนนะคะ ก็ต้องเข้าถึงเส้นชัยภายใน ห้า นาทีเหมือนกัน ถ้าใครอยากรู้เนี่ยเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ยังไม่มีผัวเลย
จากด่านนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นสัญญามากมายเลย อย่างเช่นตอนที่แซบยอกนะคะ แสดงความเห็นแก่ตัวในการอยากเอาชนะด้วยการที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดนะคะ ด้วยการไปหลบอยู่หลังด็อกซูซึ่งเป็นคู่อริกัน แล้วก็บอกว่าถ้าไม่ให้ฉันหลบหลังแกนะ ฉันเนี่ยจะทำให้แกตกรอบเอง ซึ่งมีความแบบว่าแสดงความเห็นแก่ตัว แล้วก็อยากจะแก้แค้นอยู่นิดๆนะคะ เห็นจากภาพได้เลยว่าเนี่ยเออแซบยอกเนี่ยจับหัวด็อกซูเอาไว้ หรือว่าฉากที่ซังอูนะคะ บอกกับกีฮุนที่รู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยว่าเนี่ยไปหลบอยู่หลังคนอื่นนะ ซึ่งแบบว่าทำให้เออคนอื่นที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยโดนไปแทนแต่เราเนี่ยไม่โดนนะคะ จากกติกาและวิธีเล่นของผู้เล่นเกม E I O U หยุดเนี่ย มันทำให้ต้องอาศัยความว่องไวการทรงตัวที่ดี และเราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ผู้เข้าผู้เล่นเกมเนี่ยได้เข้าใจถึงสถานการณ์ที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่แล้วเนี่ยก็เกิดการกระทำที่เรียกว่าความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะอยู่รอดและเอาชนะให้ได้ เราเนี่ยจะเห็นได้จากการแสดงในแต่ละคนได้เลยค่ะ
ครับผมต่อไปเราก็มาดูที่เกมต่อไปเลยครับ นั่นก็คือเกมน้ำตาลแผ่นครับผมเกมนี้เอาจริงๆเนี่ยถือได้ว่าเป็นเกมหนึ่งที่ตัวผมเองเนี่ยชอบมากๆเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าได้เห็นความคิดนอกกรอบแล้วก็การ adapt apply improvise ของแต่ละตัวละครดีครับผมก็นอกเรื่องกันมันเยอะแล้วก็เราไปดูคลิปสาธิตการเล่นเกมกันดีกว่าครับผมไปกันเลยครับ
สำหรับเกมนี้นะคะ ก่อนเริ่มเกมผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับกล่องปริศนาตามรูปที่พวกเขาเลือกต่อแถวเอาไว้ โดยจะมีรูปสัญลักษณ์ สี่ แบบนั่นก็คือ วงกลม สามเหลี่ยม ดาว และร่มให้เลือกค่ะ ซึ่งภายในกล่องจะมีแผ่นน้ำตาลที่มีรูปทรงตามรูปสัญลักษณ์ที่แต่ละคนได้เลือกเอาไว้ พร้อมกับเข็มหนึ่งเล่ม โดยผู้เล่นแต่ละคนจะต้องใช้เข็มแกะแผ่นน้ำตาลให้ออกมาเป็นรูปทรงที่ตัวเองเลือก ให้เสร็จภายในเวลา สิบ นาที หากผู้เล่นคนไหนสามารถแกะแผ่นน้ำตาลออกมาได้ภายในเวลา โดยแผ่นน้ำตาลยังสมบูรณ์แบบอยู่ ถือว่าผู้เล่นคนนั้นผ่านเข้ารอบ แต่หากผู้เล่นคนไหนไม่สามารถแกะแผ่นน้ำตาลออกมาได้ทันเวลา หรือว่าแกะแผ่นน้ำตาลนั้นแตกทำให้แผ่นน้ำตาลนั้นเสียหาย ผู้เล่นคนนั้นก็จะตกรอบและถูกกำจัดในทันทีค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสาธิตเกมนะครับผมก็จะเห็นว่าในด่านนี้เนี่ยความเห็นแก่ตัวของเกมนี้เนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่ที่ผู้เล่นทุกคนยังไม่มีใครรู้ว่าเกมนี้จะให้ทำอะไร แต่ว่ามีตัวละครหลายๆตัวที่รับรู้ได้ว่าเกมนี้เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับผมอย่างเช่นตัวละครที่ชื่อว่าซังอูที่สามารถคาดได้ว่าเกมนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับขนมแผ่นน้ำตาลจากการที่แซบยอกเนี่ยได้ขึ้นไปสืบเกี่ยวกับเกมนี้แล้วก็เขาก็คุยกับแซบยอกเหมือนกันครับโดยที่เมื่อซังอูเห็นสัญลักษณ์รูปต่างๆเขาจึงคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะต้องเกี่ยวข้องกับขนมแผ่นน้ำตาลอย่างแน่นอนเนื่องจากสัญลักษณ์ต่างๆนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่บนขนมแผ่นน้ำตาลที่เขาเคยเห็นอยู่ในสมัยที่เขายังอยู่ในวัยเด็กทั้งสิ้นครับผมทำให้ซังอูเนี่ยตัดสินใจเลือกสัญลักษณ์ที่เรียบง่ายเพื่อให้เขาสามารถผ่านเกมนี้ไปได้อย่างง่ายดายโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้บอกถึงคนอื่นถึงสิ่งที่เขาคาดว่าเกมนี้จะเป็นเช่นไรเช่นเดียวกับยองกี้ตัวละครที่ล่วงรู้ความลับของแต่ละเกมเนื่องจากที่เขาเนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกับทีมงานหรือว่ากลุ่มชุดผู้คุมชุดสีแดงภายในเกมครับผมแล้วก็เหตุการณ์ของตัวละครฮันมินยอครับผมที่ได้แอบใช้ไฟแช็กเพื่อเผาน้ำตาลทำให้ฝนน้ำตาลเนี่ยได้ง่ายขึ้นจนสามารถผ่านไปได้ในที่สุดครับผมแล้วก็หลังจากที่ตัวเธอเนี่ยสามารถผ่านไปได้แล้วเนี่ยเธอก็ให้ไฟแช็กแก่จางด็อกซูเพื่อให้จางด็อกซูเนี่ยสามารถผ่านเกมนี้ไปได้เช่นกันซึ่งจากการที่เธอทำแบบนี้เนี่ยเหมือนว่าเธอจะเป็นคนดีนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ครับผมสิ่งที่เธอทำเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นแก่ผลประโยชน์ครับผมเห็นแก่ผลประโยชน์ที่จางด็อกซูเนี่ยจริงๆแล้วภายนอกของเขาดูเหมือนเป็นคนที่น่าเกรงขามแล้วก็มีพรรคพวกมากครับผมทำให้ฮันมินยอเนี่ยมองว่าถ้าเธอคบค้าสมาคมกับคนแบบนี้เธอก็จะสามารถผ่านเกมชนะเกมไปได้เรื่อยๆมากขึ้นครับผมเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเกมนี้เนี่ยทำให้เห็นถึงสัญญาต่างๆจากการกระทำของตัวละครที่มีจุดมุ่งหมายและเหตุผลในการกระทำที่เกิดจากความเห็นแก่ตัวทั้งสิ้นครับผม
มินยอมันลายนะคะ และเรามากันที่เกมที่สามของเราดีกว่าค่ะ ด่านที่สามนะคะนั่นคือชักเกยอร์นั่นเอง และด่านนี้นะคะ เขาเนี่ยให้แบ่งทีมละสิบคน ให้มาชักเกยอร์กันเหมือนเกมแบบปกติเลยที่เราเล่นกันตามงานกีฬาสีตอนเด็กๆนะคะ แต่ว่าที่พิเศษก็คือเกมชักเกยอร์ในครั้งนี้เนี่ยเขาจะไปชักเกยอร์กันสูงเทียบกับตึกสิบชั้นกันเลยทีเดียว บอกเลยนะคะว่าถ้าใครแพ้ตายสถานเดียวเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
สาม สอง หนึ่ง เริ่มเกมได้ค่ะ
และก่อนที่เกมชักเกยอร์จะเริ่มขึ้นนะคะ บอกเลยว่าขอแบบเท้าความนิดนึงว่าผู้คุมเนี่ยได้ประกาศให้ผู้เล่นทุกคนนะคะ แยกย้ายกันไปจับกลุ่ม โดยกลุ่มละสิบคน แล้วก็ให้จัดหาคนในตามจำนวนนั้น โดยไม่ได้บอกว่าเกมต่อไปอ่ะคือเกมอะไรทำให้แต่ละคนเนี่ยก็คือหาแต่แบบผู้ชายบึกบึนมีกำลังนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเนี่ยอยากจะร่วมทีมกับผู้หญิงหรือว่าคนแก่เลยเพราะคิดว่าเออบุคคลเหล่านี้ไม่มีกำลังมากพอที่จะเล่นในเกมด่านต่อๆไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่เลือกผู้หญิงและคนแก่เพราะเขาคิดว่าไร้ประโยชน์และไม่มีแรงพอที่จะเอาชนะ เห็นตัวอย่างได้อย่างชัดเจนความเห็นแก่ตัวเลยนะคะ ก็คือตอนที่ซังอูเนี่ยปฏิเสธผู้เล่นคนหนึ่งที่จะมาเข้าร่วมทีมด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้วอีกหนึ่งคน เขาเนี่ยไม่ต้องการให้มีผู้หญิงในทีมเลย หรือว่าตอนที่ฮันมินยอนะคะ ที่เคยสนิทกับจางดอกซูมากๆ ขอเข้าทีมแล้วดอกซูเนี่ยก็ทำการปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยเลย เพราะแบบรู้สึกว่าผู้หญิงเอามาแล้วแบบไม่มีประโยชน์นะคะ ใช่ ซึ่งตรงเนี้ยมันแสดงถึงความเห็นแก่ตัวของทั้งเพศชายแล้วก็คนผู้เล่นในเกมด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเกมที่สี่กันแล้วนะคะสำหรับเกมที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเกมลูกแก้วนั่นเองค่ะ และในเกมที่สี่เนี่ยมีวิธีการเล่นก็คือผู้เล่นเนี่ยต้องทำการจับคู่กันเพื่อเล่นเกมต่อไป แต่ใครจะไปเชื่อนะคะว่าเกมนี้คู่ของตัวเองเนี่ยต้องกลายเป็นคู่แข่งในการเล่นเกมกับลูกแก้วนะคะ เพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ โดยที่เกมเนี้ยไม่ได้มีกติกาตายตัว ขึ้นอยู่กับว่าทั้งสองคนเนี่ยจะตกลงกันเพื่อออกแบบเกมในการใช้ลูกแก้ว เพื่อหาผู้ชนะได้อย่างไร แล้วก็เราเนี่ยก็ลองไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ มานายเรามาเล่นเกมกันดีกว่า เอางี้ ถ้านายทายถูกว่าในมือเราอ่ะมีลูกแก้วจำนวนเท่าไหร่อ่ะ นายทายถูกนายก็เอาลูกแก้วในมือเราไป แต่ถ้านายทายผิดนายต้องเอาลูกแก้วในมือมาให้เรา โอเคไหม
ได้
วัดปะล่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
อีหนูเล่นก่อนลูกเล่นเล่น
โอเคโอเคต่อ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 กัน
โอเคโอเค มา เริ่มเลย
เริ่ม
นายเริ่มก่อน นายทายมาในมือฉันมีเลขคี่หรือเลขคู่
ได้ฉันว่าในมือเธอนะมีเลขเลขคู่
ผิด ในมือเราอะเลขคี่จ้ะ มีสามลูก
ว้าแย่จังอ่ะฉันมีส้ม
เอาของมาให้เรา
ฉันมีส้มหนึ่งลูก
เอามา มาต่อเลย
มา
มา
เริ่ม
เราทายมั่ง ในมือนายน่าจะมีเลขคู่ ใช่ไหม
ก็ว่าไป ว่าไปแล้วมันถูกก็ดี อืม
อืม
แย่จัง
เอามา
อืม ฉันแพ้แล้ว
ขอบคุณนะ
ในส่วนของการแข่งขันคู่แรกก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างซังอูและอาลีนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ตกลงกติกาของเกมเอาไว้ว่า ให้แต่ละฝ่ายทายจำนวนลูกแก้วเดิมพันในมือเป็นจำนวนคู่หรือคี่ ซึ่งถ้าหากทายถูกก็จะได้ลูกแก้วในมือที่เดิมพันของอีกฝ่ายไป แต่ถ้าหากทายผิดก็จะเสียลูกแก้วที่เดิมพันไว้เช่นกันครับ จากเนื้อเรื่องเนี่ยจะเห็นได้ว่าอาลีสามารถทายจำนวนลูกแก้วได้ถูกทั้งหมดจนกระทั่งถึงลูกสุดท้าย ซึ่งซังอูก็ได้คิดออกอุบายหลอกอาลีและหลอกเอาลูกแก้วของอาลีไปจนหมด โดยได้มีการใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจของอาลีเป็นเครื่องมือในการหักหลัง รวมถึงได้มีการกุมเอาความได้เปรียบของซังอูที่มีเหนืออาลีในทุกด้าน ยิ่งทำให้ซังอูใช้ช่องว่างนี้เป็นการเอาเปรียบอาลีได้อย่างเยอะมากๆเลยครับผม เราก็จะเห็นได้ว่าการกระทำทั้งหมดนี้เป็นสัญญาที่แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของคนในเรื่องของความเห็นแก่ตัวที่ต้องการเป็นผู้ชนะ ซึ่งนำไปสู่การเอาตัวรอดโดยไม่คำนึงถึงวิธีการ ไม่สนใจว่าเราจะต้องเอาเปรียบผู้อื่นหรือไม่ครับ
ค่ะ แล้วก็มาสู่ช่วงคู่ที่สองนะคะ คุณตาอิลนามแล้วก็พระเอกกีฮุนนะคะ ซึ่งคู่เนี้ยใช้วิธีการเล่นเหมือนกับของอาลีแล้วก็ซังอูเลยค่ะ แต่ว่านะคะมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณตาเนี่ยขึ้นนำมาจนจะชนะอยู่แล้วนะคะ ในขณะนั้นเองค่ะ สัญชาตญาณดิบของกีฮุนเนี่ยก็เกิดขึ้นนะคะ เพราะคุณตาเนี่ยเกิดภาวะความจำเสื่อมเฉียบพลันค่ะ กีฮุนนะคะ ก็เลยเลือกที่จะโกหกเพื่อพลิกเกมกลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะเห็นสัญญาความเห็นแก่ตัวในตัวพระเอกเนี่ยได้ออกมาอย่างชัดเจนมากเลยค่ะ
อย่างคู่ที่สามนะคะแซบยอกกับจียอนนี่ค่ะก่อนที่จะเริ่มเกมนั้นนะคะจียองได้ชวนแซบยอกพูดคุยก่อนเริ่มตัดสินใจเล่นเกมนะคะและการพูดคุยครั้งนี้เนี่ยทำให้จียองรู้ว่าแซบยอกเข้าร่วมเกมครั้งนี้ต่อเพื่อหากชนะออกไปได้จะนำเงินรางวัลที่ได้ไปตามหาแม่และเลี้ยงดูน้องชายนะคะและเมื่อใกล้หมดเวลาลงแซบยอกจึงชวนจียองเล่นเกมโดยวิธีการเล่นเกมเนี่ยคู่นี้ก็ได้เสนอว่าใครโยนลูกแก้วได้ใกล้กำแพงมากที่สุดคนนั้นจะได้ลูกแก้วทั้งหมดไปซึ่งในฉากนี้นะคะผู้ชมจะเห็นได้ว่าจียองนั้นตั้งใจจะโยนลูกแก้วออกไปให้ไม่ไกลเพื่อให้แซบยอกชนะเพราะจียองรู้สึกว่าตนเองชนะออกไปหรือรอดออกไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรการที่จียองยอมปล่อยให้แซบยอกชนะเกมลูกแก้วนะคะแม้รู้ว่าเดิมพันคือชีวิตของตนเองก็ถือได้ว่าเป็นความเห็นแก่ตัวในรูปแบบหนึ่งเนื่องจากเป็นการเลือกเสียสละให้จียองเองรู้สึกสบายใจแต่ในทางกลับกันนะคะผู้ชนะเกมลูกแก้วเนี้ยสามารถรอดชีวิตออกมาได้อย่างแซบยอกกลับไม่ได้รู้สึกยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะคะทำให้เห็นถึงสัญญาของความเห็นแก่ตัวของจียองที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่นเลยค่ะ
อืม
อืม
แย่จริงๆนะคะ และเราก็เดินทางกันมาถึงเกมสุดท้ายแล้ว ไม่สิ เกมเกือบสุดท้าย เกมนี้นะคะ ก็คือเกมข้ามสะพานหินนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่ากติกาเป็นยังไง เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะต้องเลือกหมายเลขที่ปรากฏอยู่บนเสื้อ โดยผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะยังไม่ทราบว่าหมายเลขที่ตนเลือกนั้น คือลำดับของการเดินข้ามสะพาน ซึ่งสะพานนี้มีความพิเศษ เนื่องจากถูกออกแบบให้ใช้กระจกสองรูปแบบด้วยกันในการเดิน ซึ่งด้านหนึ่งคือกระจกธรรมดาทั่วไป มีลักษณะบางและไม่สามารถรองรับน้ำหนักของคนได้ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งเป็นกระจกนิรภัยที่มีความแข็งแรงและสามารถรองรับน้ำหนักของคนได้
ในกรณีที่ผู้เข้าแข่งขันตัดสินใจก้าวผิด จะส่งผลให้ผู้เข้าแข่งขันตกลงจากสะพาน และกระแทกพื้นด้านล่างจนเสียชีวิต
และสำหรับเกมสะพานหินนะคะ เริ่มต้นได้เหมือนกับเกมอื่นๆเลยค่ะ ก็คือผู้คุมเนี่ยจะไม่ได้บอกกฎนะคะ ว่าเกมต่อไปจะเล่นอะไร แต่เขาเนี่ยมีหมายเลขเสื้อมาให้ ซึ่งพอดีกับจำนวนคนก็คือหนึ่งถึงสิบหกนะคะ สัญชาตญาณแรกเลยที่เราเห็นกันนะคะ ก็คือคนเนี่ยมักจะแย่งเสื้อที่อยู่ตั้งแต่สองถึงสิบห้าก็คือเขาจะไม่เลือกเลขหนึ่งและสิบหกเพราะเขารู้สึกว่า ถ้าเลขแรกจะไม่มีแบบตัวอย่างให้ ส่วนเลขสิบหกเนี่ยเป็นเลขสุดท้ายกลัวที่เวลาจะไม่ทัน ก็จะมีการแย่งชิงกันเอาหมายเลขของตนเองนะคะ จุดที่สองเลยที่เราจะเห็นก็คือพอเมื่อเราเริ่มเล่นเกมกันแล้วเนี่ย คนที่อยู่ท้ายๆจะมีความแบบว่ากลัวว่าเฮ้ยเวลาจะไม่ทันแล้วทำไมไม่รีบกระโดดข้ามไป ส่วนคนเล่นคนแรกนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากจะกระโดดเลยเพราะว่าไม่อยากจะตกไม่อยากจะเป็นคนเสี่ยงนะคะทำให้เกิดการผลักกันเกิดขึ้นค่ะ แล้วเขาก็ไม่แคร์นะคะ ว่าใครเนี่ยจะแบบเคารพการตัดสินใจอะไรคือไม่แคร์เลย จนกระทั่งนะคะ มีผู้เล่นลำดับที่สิบสามซึ่งตรงนี้ค่ะแอบกระซิบนิดนึงว่าซังอูเนี่ยอยู่ลำดับที่สิบสี่นะคะ ผู้เล่นลำดับที่สิบสามเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้วิธีนะคะ ว่าจะดูกระจกนิรภัยเนี่ยจะดูยังไงอ่าแต่เขาเนี่ยไม่ยอมบอกนะคะ เพราะเขาเนี่ยบอกว่าคนอื่นก่อนหน้าเนี่ยก็ไม่ได้แบบทำดีกับเขาแล้วสุดท้ายก็จะมาฆ่าเขาอยู่ดี แล้วก็จะโดนผลักเหมือนคนก่อนๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะเขาเนี่ยก็ดูจนกระทั่งมีกระจกแผ่นสุดท้ายเลยเนี่ย เขาปิดไฟทำให้ผู้เล่นหมายเลขสิบสามเนี่ยมองไม่เห็นนะคะซังอูเลยตัดสินใจเมื่อเวลากระชั้นชิดแล้วเนี่ยก็เลยผลักค่ะสัญชาตญาณความเห็นแก่ตัวนะคะ ของซังอูก็เลยผลักผู้เล่นหมายเลขสิบสามตกลงไปแล้วก็ผ่านด่านนี้ไปได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะและนี่นะคะ คือเป็นการตอกย้ำความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ที่อยู่ภายในเกมอย่างชัดเจนมากเลยค่ะ
อืมใช่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วนั่นเองนั่นคือเกมที่หกเกมปลาหมึกค่ะ เกมนี้นะคะ ก็เป็นเกมจบท้ายซีรีส์ของเรานั่นเองนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเล่นยังไง ก็ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ครับ ในเกมที่ หก มีวิธีการเล่นก็คือ จะมีการขีดเส้นแบ่งเขตแดนซึ่งมีรูปร่างคล้ายปลาหมึก ซึ่งผู้เข้าแข่งขันจะถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายรุก และฝ่ายรับ โดยฝ่ายรุกจะต้องกระโดดขาเดียวไปที่ข้างตัวปลาหมึกก่อน จากนั้นจึงจะสามารถวิ่งสองขาเพื่อฝ่าทีมรับเข้าไปบริเวณส่วนหัวของปลาหมึกและคว้าชัยชนะมาครอง แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายรับก็จะต้องคอยต่อสู้ด้วยการผลักให้ฝ่ายรุกหลุดออกจากพื้นที่ปลาหมึก และถ้าหากสามารถกำจัดฝ่ายรุกออกจากเกมได้สำเร็จ ฝ่ายรับก็จะเป็นผู้ที่ชนะ แต่อย่างไรก็ตาม หากเกิดเหตุการณ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถแข่งขันเกมต่อได้ ฝั่งที่เหลือก็จะเป็นผู้ชนะเช่นกัน ซึ่งความหมายของกติกาท้ายนั้น มีนัยยะที่ซุกซ่อนอยู่ก็คือ ผู้เล่นทั้งสองฝั่งสามารถใช้ความรุนแรงแบบใดก็ได้เพื่อป้องกันอาณาเขตของตัวเอง และในเมื่อเกมนี้จะมีผู้ชนะได้เพียงแค่หนึ่งเดียว ก็หมายถึงผู้เล่นจะต้องฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งนั่นเองครับ แล้วและแล้วเราก็เดินทางมาถึงเกมสุดท้ายครับผมก็คือเกมปลาหมึก ซึ่งเป็นการแข่งขันกันระหว่างซังอูและกีฮุน โดยที่ทั้งสองเนี่ยเคยเติบโตมาด้วยกัน ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองต่อสู้กันโดยที่ไม่มีการคำนึงถึงความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องราวในอดีตที่เคยผ่านมานะครับผม ทั้งคู่ก็ยังไม่สนใจถึงวิธีการที่จะต้องเอาชนะกันเนื่องจากซังอูเนี่ยได้มีการเปิดเผยเหตุผลที่แอบลอบฆ่าแซบยอกก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้น เนื่องจากว่าถ้าหากว่าแซบยอกและกีฮุนยังอยู่เนี่ยทั้งคู่อาจจะโหวตให้เกมนี้ยุติลงตัวเขาเองเนี่ยก็จะไม่ได้รับอะไรกลับไปเลยกลับไปมือเปล่าเนี่ยครับผมแล้วก็เมื่อเกมดำเนินต่อไปจนถึงขีดที่ต้องเอาชนะกันจนได้เนี่ยครับผมซังอูและกีฮุนก็ต้องเริ่มต่อสู้กันจริงจังโดยที่ทั้งคู่เนี่ยต่างหาวิธีเอาเปรียบซึ่งกันและกันหาวิธีโกงซึ่งกันและกัน อย่างเช่นแบบตัว ซังอูเองก็พกมีดมาเป็นอาวุธนะครับผม แต่ว่าตัวกีฮุนเองก็แอบกำทรายไว้แล้วก็สาดใส่ซังอูเพื่อให้ซังอูมองไม่เห็นเหมือนกันครับผม จะเห็นได้ว่าทั้งคู่เนี่ยอาศัยความเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะครับผม พวกเขาเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ต้องเอาตัวรอด แล้วก็ด้วยกติกาของเกมเนี่ยก็ยิ่งเป็นการส่งเสริมแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวละครนั้นเนี่ยแสดงความเห็นแก่ตัวมากขึ้นจากการกระทำต่างๆ ไม่ได้สนใจว่าจะสามารถทำร้ายได้แม้กระทั่งพรรคพวกหรือว่ามิตรภาพเก่าแก่ของตนเองครับ
จริงค่ะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าในทุกๆเกมจะมีความเห็นแก่ตัวของมนุษย์อยู่ในทุกเกมเลย ก็เหมือนกับสังคมทุกวันนี้นะคะ ที่เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างดิ้นรนในสังคมนั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์สัญญาของเกมในซีรีส์เรื่องนี้นะคะทำให้เราเห็นว่าผู้ที่จะชนะในเกมก็คือผู้ที่ต้องหาทางเอาตัวรอดในแต่ละเกม โดยองค์ประกอบของการเอาชนะที่จะบอกเป็นสัญญาได้ก็คือความเห็นแก่ตัวของผู้เข้าแข่งขันนะคะ เพราะเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ชัยชนะได้ นอกจากนั้นแล้วนะคะ วิธีการเอาชนะของแต่ละเกมก็เช่นกันผู้แข่งขันก็ได้ใช้แทบทุกวิถีทางไม่เว้นแต่การเอาเปรียบผู้เข้าแข่งขันด้วยกันเองการโกหก เพื่อเอาชนะคู่แข่งขันที่ด้อยกว่าทั้งความสามารถและความคิดนะคะ จากสถานการณ์จำลองดังกล่าวก็เปรียบได้กับสังคมในประเทศเกาหลีในทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าคนในสังคมจะมีความรู้ความสามารถมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องดิ้นรนหาหนทางที่จะอยู่รอดในสังคม แม้จะต้องเอาเปรียบผู้อื่นหรือเห็นแก่ตนเองมากกว่าผู้อื่น ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยสำคัญนะคะทำให้ทุกคนต้องเอาตัวรอดในสังคมนี้ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ บางครั้งชีวิตก็เหมือนหมากรุกค่ะ และเราทุกคนก็เหมือนม้าหนึ่งตัวบนเกมกระดานแห่งทุนนิยมนี้ค่ะ
โอ้โห คำคมมากนะคะ และสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ Rotten Potato ของเราให้เป็นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ค่ะ และสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ถ้าอาจารย์ท่านไหนชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด love แล้วก็กดแอร์นะคะ เย้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ห้าหก ซองกีฮุน รับบทโดย อึย อึย อีจอง ขอโทษ
คือก่อนที่เกมชักจะเลอะจะเยอะจะเริ่มขึ้น
เอาใหม่เลยพูดใหม่เลยพูดใหม่เลย
ขึ้นต้นนิดนึงก็คือก่อนที่เกมชักจะเยอะจะเริ่มขึ้น
มึงหยุดขำอีตองอี